สวัสดีครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องบนเตียงมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายตื่นตัวตอนไหนนะฮะ อันนี้ผมได้คำถามนี้มาจากในกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room นะครับ Secret Room Plus เป็นกลุ่มลับของสาวๆที่มีแต่ผู้หญิงล้วนอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะครับ อยู่ในกลุ่มแต่ละวันเนี่ยสาวๆก็จะมาตั้งคำถามตั้งกระทู้แล้วก็สมาชิกในกลุ่มเนี่ยนะครับเขาก็จะมาถามตอบเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางเพศกัน แล้วก็ไอ้คำถามเนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนะครับเขามาถามบอกว่า ผู้ชายเนี่ยปกติเวลามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยน้องเคเนี่ยมันจะแข็งตัว ก่อนหรือหลังจากที่ผู้หญิงไปเล้าโลมหรือไปปฏิสัมพันธ์นะฮะวันนี้ผมก็เลยเอาไอ้คำตอบมาฝากกันทุกคนจะได้ความรู้พร้อมกันเลยเพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้หญิงควรจะรู้ไว้นะครับโดยปกตินะฮะผู้ชายเกิดอารมณ์ทางเพศแล้วน้องเคตื่นตัวหรือแข็งตัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของร่างกายอยู่แล้วนะฮะด้วยสาเหตุใหญ่ๆ3ประการนะครับประการที่1คือเกิดจากการถูกกระตุ้นทางสายตาและความคิดนะครับอย่างผู้ชายเราเนี่ยบางวันเนี่ยนั่งทำงานหรือขับรถหรืออะไรก็ตามเนี่ยพอบางทีคิดไปถึงคนที่ชอบคิดถึงภาพโป๊หรือคิดถึงบางทีเห็นภาพโป๊บนทางด่วนที่เป็นชุดผู้หญิงใส่ชุดเซ็กซี่หรือไล่เล่นโทรศัพท์ไปดูไปเจอผู้หญิงเซ็กซี่หรือแบบคิดเรื่องทะลึ่งหรือเรื่องที่เคยมีเพศสัมพันธ์กับแฟนขึ้นมาเนี่ยแค่ความคิดเนี่ยมันก็ทำให้น้องเคเนี่ยตื่นตัวและแข็งตัวได้แล้วนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกมือใครมาจับหรือใครมาเล้าโลมมาพูดคำพูดเซ็กซี่นะฮะแค่ภาพที่สายตามองเห็นเนี่ย จากรูปเนี่ยที่ผมเคยสอนบ่อยๆว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยแค่เห็นจากรูปเนี่ยจากรูปจากภาพจากวิดีโอจากอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ชายตื่นตัวได้ละนะครับหรือบางทีนั่งอยู่เพลินๆคิดอะไรไปเพลินๆดันวกเข้าไปคิดเรื่องทะลึ่งหรือวกไปคิดถึงแฟนเราใส่ชุดชั้นในว่าวิวอะไรขึ้นมาเนี่ยน้องเคมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับภายใต้กางเกงเนี่ยมันก็แข็งตัวขึ้นมาโดยที่บางทีเจ้าตัวยังไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำมันแข็งขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะฮะหรือบางทีเราเดินอยู่แล้วมันเสียดสีกับกางเกงหรือไปทำอะไรสัมผัสโดนมันนิดเดียวนะครับถ้าผู้ชายที่สุขภาพแข็งแรงดีนะฮะไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยพอเสียดสีถูกตรงตำแหน่งส่วนหัวน้องเคหรืออะไรขึ้นมาจากล่มผ้าหรือจากกางเกงเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะฮะมันไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องมานั่งปลุกด้วยมือด้วยปากด้วยการเล้าโลมอะไรต่างๆนานานะฮะถ้าคนที่ต้องปลุกมากขนาดนั้นเนี่ยบางทีสุขภาพทางเพศเขามีปัญหาแล้วนะครับผู้ชายสูงวัยจะเป็นเยอะนะฮะถึงจะ อยากจะมีอารมณ์ทางเพศหรืออยากจะมีความต้องการทางเพศเนี่ยแต่น้องเคไม่ตื่นอาจจะเป็นเพราะปัญหาสุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บนะฮะใครที่มีปัญหาเหล่านี้ไปขอผมดูคลิป ได้ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าทำไมน้องเคไม่แข็งเนี่ยนะฮะผมเคยทำคลิปเรื่องนี้นะฮะถ้าแฟนของใครหรือผู้ชายคนไหนฟังอยู่แล้วมีปัญหาที่ว่ามันแข็งตัวเองไม่ได้จากภาพที่เห็นหรือจากจินตนาการเนี่ยเดี๋ยวไปขอลิงก์ดูคลิปเก่าผมได้ผมสอนไว้อย่างละเอียดเลยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วคุณจะหาทางแก้ไขได้ยังไงนะฮะอันนี้คือปัจจัยที่1คือสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่ผู้ชายคิดมันก็ทำให้ผู้ชายปึงปังแข็งตัวขึ้นมาได้นะครับข้อที่2เมื่อกี้พูดไปแวบๆแล้วเกิดจากการสัมผัสนะครับจากการที่บางทีอยู่กับผู้หญิงหรือคนที่เราชอบนะฮะมาจับในส่วนที่เล้าอารมณ์อย่างเช่นต้นขาต้นแขนจูบปากกันหรือจับมือกันหรือคอเคลียร์กันหรือบางทีผู้ชายเนี่ยได้กลิ่นจากการใกล้ชิดกับผู้หญิงที่ชอบที่เคมีตรงกันเนี่ยมันก็เกิดการแข็งตัวขึ้นมาได้นะฮะอันนี้จะตรงกับคำถามของสาวคนนั้นว่าเวลาจะทำการบ้านเนี่ยเขาจะต้องไปจับไปสัมผัสแล้วผู้ชายถึงจะตื่นตัวแต่ว่าไม่ได้แข็งรออยู่ก่อนอันนี้มันก็เป็นไปได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่เลยนะเหมือนที่ผมพูดในข้อหนึ่งผู้ชายถ้าสุขภาพทางเพศดีสุขภาพร่างกายดีเนี่ยมันแข็งรออยู่แล้วมันตื่นตัวรออยู่แล้วพอเวลามีอารมณ์ทางเพศเมื่อไหร่คือตื่นตัวรอนอกเสียจากว่าวันนั้นเนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆไม่มีอารมณ์หรือยังไม่ได้คิดเรื่องทะลึ่งเนี่ยก็เลยต้องรอให้ผู้หญิงมาจับมาสัมผัสก่อนถึงจะตื่นตัวขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่2นะฮะปัจจัยที่3ของการตื่นตัวของน้องเคหรือการแข็งตัวของน้องเคนะฮะมันเกิดอัตโนมัตินะครับอันนี้ผู้ชายทุกคนเลยจะเกิดขึ้นในตอนเช้านะฮะไก่ขันนั่นเองนะฮะมันจะเกิดในช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง8โมงเช้านะครับมันจะอยู่ระหว่างเนี้ยบางคนอาจจะตื่นเร็วบางคนอาจจะตื่นสายแล้วแต่นะฮะแต่มันจะอยู่ช่วงมาตรฐานประมาณตี 5ถึง8โมงเช้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาเคารพธงชาติผมจะเรียกกับเพื่อนว่าเคารพธงชาติหรือไก่ขันอันนี้ผู้ชายแทบทุกคนเลยนะที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ได้เจ็บป่วยแล้วก็พักผ่อนเพียงพอนะฮะตอนเช้าเนี่ยมันจะตื่นตัวขึ้นมาเองโดยที่ผู้ชายเรายังไม่รู้ตัวอยู่เลยนะฮะบางทีเรายังหลับอยู่เลยนอนหลับอยู่อย่างเงี้ยมันก็ตื่นละสาวๆบางคนแบบตกใจว่าเฮ้ยกำลังตื่นนอนมาหันไปเห็นอ้าวทำไมผู้ชายตื่นตัวไอ้เจ้าไก่มันขันโดเดขึ้นมา ทะลุบ็อกเซอร์ขึ้นมาแต่เช้าเลยเขาคิดทะลึ่งหรือเปล่าเขาหื่นกามหรือเปล่าทำไมเขาถึงได้ตื่นทุกเช้าผมจะบอกนะฮะอันนี้มันเป็นกลไกอัตโนมัติของร่างกายผู้ชายทุกคนนะครับที่พอช่วงเวลาเนี่ยตี 5ถึง7โมงหรือถึง8โมงเนี่ยมันจะแข็งตัวตามธรรมชาติต่อให้เขาหลับอยู่เขาไม่มีสติมันก็แข็งนะฮะอันนี้มันเป็นการบ่งชี้เลยนะว่าผู้ชายของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ชีวิตเขาไม่ได้มีความเครียดมากมายดังนั้นตอนเช้าเนี่ยอันนี้มันวัดสุขภาพจิตและสุขภาพกายผู้ชายได้เลยว่าถ้าใครที่ตอนเช้าเคารพธงชาติเข้าแถวตรงตื่นตัวขึ้นมาเต็มที่แข็งเต็มที่ทุกเช้าเนี่ยแปลว่าร่างกายเขาโอเคนะฮะสุขภาพกายสุขภาพใจเขาดีแล้วผมอยากจะแนะนำฝากสาวๆนิดนึงนะว่าช่วงเวลาเช้าเนี่ยมันเป็นนาทีทองเลยถ้าสมมุติผู้ชายบ้านไหนไม่ค่อยทำการบ้านหรือ บ่ายเบี่ยงหรือบางคนมีปัญหาแข็งบ้างไม่แข็งบ้างตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยอยากให้คุณมาลองตอนเช้าดูนะฮะเพราะตอนเช้ามันเป็นเวลาทองของผู้ชายทุกคนนะครับมันจะแข็งตัวเต็มที่ที่สุดในช่วงวันคือตอนก่อนตื่นนอนหรือช่วงที่ไก่ขันเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยนะฮะมันจะเป็นช่วงที่น้องเคเนี่ยตื่นตัวอัตโนมัติแล้วมันตื่นตัวเต็มที่มันแข็งมากกว่าเวลาอื่นนะฮะดังนั้นใครที่อยากทำการบ้านหรือสามีไม่ค่อยทำการบ้านตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยลองเทสตอนเช้าดูซะหน่อยแล้วคุณจะได้เจอกับความแข็งแรงโตเต็มวัยของน้องเคของแฟนคุณนะฮะอันนี้ก็เอาเคล็ดลับมาฝากกันนะครับอ่ะใครมีคำถามนะฮะสงสัยในเรื่องเพศสัมพันธ์หรือมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เนี่ยสอบถามผมได้ที่ไลน์นี้นะครับ @trainervic นี่นะครับหรือใครที่จำไม่ได้เนี่ยนะฮะดูอยู่ใน Facebook กดลิงก์ไลน์ผมอยู่ข้างบนได้เลยนะฮะดูใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างนะฮะและอย่างที่บอกไอ้กลุ่มลับ Secret Room Plus เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์มากรับเฉพาะผู้หญิงล้วนนะครับใครที่สนใจอยากเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีแต่ผู้หญิงแล้วก็แต่ละวันเนี่ยทุกคนก็จะมาตั้งคำถามตั้งกระทู้ถามตอบกันสมาชิกก็จะเข้ามาตอบกันเองมีกูรูมากมายหลายอาชีพหลายวัยนะฮะก็ถ้าสนใจอยากเข้ากลุ่มนี้นะครับก็ทักมาที่ LINE แอดนี้ได้เช่นกันหรือถ้าใครสนใจอยากเรียนคอร์สออนไลน์นะฮะในเรื่องพื้นฐานทฤษฎีไออารมณ์ทางเพศของผู้หญิงผู้ชายการแข็งตัวของผู้ชายหรือการมีอารมณ์ของผู้หญิงมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราจะมีวิธีดูแลหรือปฏิบัติคนที่เรารักได้ยังไงเนี่ยผมมีสอนข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ไว้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะฮะอันนี้เหมาะกับผู้หญิงที่ประสบการณ์น้อยไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องบนเตียงเนี่ยไปเรียนแล้วคุณก็จะได้พัฒนาตัวเองให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้มากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อไปพัฒนาตนเองให้มีความสุขในชีวิตรักชีวิตคู่ดูแลกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะการมีเพศสัมพันธ์หรือการมีเซ็กส์เนี่ยมันคือการที่คนสองคนแชร์ทั้งความรู้สึกทั้งความรักทั้งความ ตื่นเต้นว่าวิวอะไรก็ตามแก่กันและกันมันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งจะมีความสุขไปฝ่ายเดียวแต่มันคือเรื่องของคนสองคนที่ต้องร่วมกันนะฮะเขาถึงใช้คำว่าร่วมเพศไงฮะมันไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียวหรือเขาทำคนเดียวและเขาหนีไปมีความสุขคนเดียวมันต้องร่วมกันสองคนมันถึงจะเป็นเซ็กหรือเป็นการร่วมเพศที่มันสร้างความสุขให้ชีวิตคู่ให้มันยืนยาวนะฮะอย่าลืมนะครับมีปัญหาทักมาที่ไลน์นี้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียง อยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น
สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิกนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ
เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาหา ผมมีคำตอบให้คุณ ผมจะบอกหมดเลยฮะ ตั้งแต่วิธีการจับยังไง ปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะฮะ ในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย 13 แบบ รูปทรงเขาเป็นยังไง แต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆ แล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ หลายๆ อย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ